สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมต้นสยามอินเตอร์การประมูลนะครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ISUZU All New D-Max นะครับตัว Spark นะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะครับเรามีรุ่นนี้นะครับอยู่ในสต็อกเรานะครับหลายคันนะฮะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านนอกนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเอกลักษณ์เลยของ Spark นะครับตัวจะสูงกว่าธรรมดานิดนึงตัว Spark ธรรมดานิดนึงนะฮะอันนี้จะเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับ สิบหก นิ้ว แต่ว่าเดิมๆออกป้ายแดงมาเนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะนะครับแต่นี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนแม็กมาละตัว สามจุดศูนย์ เอส นะครับตัวนี้จะมีออปชั่นข้างนอกเนี่ยที่แตกต่างจากตัว หนึ่งจุดเก้า เอส หรือว่าตัว B ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นกันชนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างด้วยนะครับส่วนโลโก้เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ Isuzu นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเทานะฮะตัวกระจังหน้าในส่วนของกระจังหน้านะฮะในส่วนของไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับตัวนี้จากโรงงานเลยนะครับมือจับนะครับมือจับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะฮะซึ่งตัว หนึ่งจุดเก้า กับตัว B เนี่ยจะไม่มีนะฮะตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีนี่ฮะโลโก้ Spark สามจุดศูนย์นะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็นี่ฮะเสาอากาศจะอยู่ข้างหน้ารถแล้วนะฮะจะอยู่ข้างหน้ารถแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับตัว All New D-MAX Spark ตัวนี้นะครับตัวนี้ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ในส่วนของแชสซีนะครับตัวนี้จะจะใหญ่ขึ้นนะครับกว่ารุ่นก่อนๆนะครับใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะฮะตัวนี้ช่วงล่างนะครับตัวแหนบเนี่ยจะย้ายขึ้นมาอยู่บนเพลาแล้วคือรุ่นก่อนๆเนี่ยตัวแหนบตรงนี้มันจะอยู่ใต้เพลานะครับตอนนี้รุ่นใหม่เนี่ยเรายกมาไว้ข้างบนแล้วไม่มียางอะไหล่นะตัวนี้จะมีตัว diff lock เป็น diff lock ไฟฟ้านะครับก็จะส่งกำลังเนี่ยถ้าเกิดว่ารถติดหล่มหรือเงี้ยเขาจะส่งกำลังเป็นระบบไฟฟ้านะฮะส่งไปที่ล้อทั้งสี่ล้อเนี่ยเพื่อจะขับฝ่าอุปสรรคไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะฮะก็คือมือดึงเปิดนะครับอ่าสองข้างซ้ายขวานะฮะตัวนี้ liner ตัวนี้ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นก็ไม่มีอะไรรถยังใหม่อยู่นะฮะคันนี้ ตอนนี้เราอยู่ในภายในห้องโดยสารนะครับของ ISUZU D-MAX Spark นะครับ สามจุดศูนย์ ภายในก็อาจจะแตกต่างจากตัว หนึ่งจุดเก้า นิดหน่อยนะครับ ในส่วนที่เห็นได้ชัดเจนก็คือต่างจากรุ่นโลนะฮะรุ่น B ก็คือตัวกระจกนะครับจะปรับข้างไฟฟ้าได้นะครับ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับจะเป็นเบาะแยกนะครับ แล้วก็พวงมาลัยคือไม่ได้หุ้มหนังนะครับ จะเป็นโทนสีดำทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับก็เป็นสีดำนะครับ ตัวกรอบตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับ คือโทนสีดำและส่วนใหญ่นะครับ เครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุเป็น ซี ดี นะครับ ซี ดี ธรรมดาเนาะ เป็นของ Isuzu เลยเนี่ย เป็นโลโก้ของ Isuzu เลย ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Airbag คู่หน้านะครับ ฝั่งซ้ายหนึ่งลูก แล้วก็ฝั่งคนขับหนึ่งลูกนะครับ ภายในยังใหม่อยู่นะครับ นี่ฮะพลาสติกหุ้มนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ หลังคาก็จะดูใหม่ๆหน่อยนะฮะ ในส่วนของเกียร์นะฮะ รุ่นใหม่นะครับ อาจจะแตกต่างจากรุ่นเก่านิดนึง เกียร์ถอยเนี่ยนะครับ เราจะยกตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวยกตัวเกียร์เนี่ยยกตัวนี้ฮะ ยกปุ๊บแล้วก็ดันไปหน้าสุดซ้ายสุดเลยนะครับ เป็นเกียร์ถอยนะฮะนี่ฮะถ้าเป็นรุ่นเก่ามันก็จะดันมาข้างหลังอ่าดันมาตรงนี้ถอยนะครับ แต่รุ่นใหม่น่าจะเป็นแบบนี้หมดทุกคันแล้วนะครับอ่ะ เกียร์หนึ่งก็เข้าปกติครับ ในส่วนของคลัตช์นะครับ ก็โอ้โหนิ่มนิ่มพอได้นะครับ นิ่มนิ่มพอได้ ผมเคยขับตัว Z มานะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยออกตัวแรงนะครับคันนี้เครื่อง สามพัน นี่คือเกียร์ four เมื่อกี้ลืมบอกนี่ฮะเกียร์ four เกียร์ four จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถสายลุยนะครับ ก็คือความนิ่มจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องความแรงนี่โอ้โหใช้ได้เลย นี่ฮะหลังติดเบาะเลย ให้ความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยนิ่มนะครับ มันจะโคลงนะฮะด้วย ล้อมันใหญ่หรือว่ารถมันสูงอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ความรู้สึกว่ามันไม่นิ่มนะฮะแต่ว่า เครื่องหรือการออกตัวหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันมันใช้ได้หมดเลย นะฮะ นี่ฮะโอ้โหแรงมาก แรงใช้ได้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะ ISUZU D-MAX Spark ตัวนี้นะครับให้ติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับหรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 นะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเลยนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลนะครับอยู่ระหว่างซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับคลิปหน้านะครับจะมีรถรุ่นใหม่ๆหรือรุ่นไหนมาแนะนำนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้นสยามอินเตอร์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูล เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ ผมเห็นว่ามีรถนะครับที่ถูกยึดจำนวนมาก ดังนั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่ และไม่รู้จะหาผู้ซื้ออย่างไร ท่านสามารถส่งรถเข้าประมูลกับที่สยามอินเตอร์การประมูลได้ หรือท่านต้องการจะขายรถเราก็มีบริษัทในเครือนะครับสามารถซื้อรถกับท่านได้ ในราคาที่ท่านพอใจสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีโครงการ for Pan ให้กับเพื่อนๆและมีการอบรมแนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆ ที่ท่านจะทำรถมือสองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ แถมจะมีวงเงิน for pan สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดเต็นท์รถและสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการรถนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลย ออกรถศูนย์บาทผ่อนเป็นระยะเวลา แปด ปี ฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อรถในราคาถูก สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือติดต่อที่ ไลน์ at sia dot co dot th เรียนเชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้นะครับ